วันนี้เราจะมาเข้าเนื้อหาเกี่ยวกับความขัดแย้งของโลกนะคะ นักเรียนมีใครได้ติดตามข่าวดูข่าวบ้างไหมที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งของโลกของเราในปัจจุบันเนี้ยที่เป็นข่าวดังๆเลย มีใครได้ติดตามข่าวบ้างลองยกตัวอย่างให้ครูซีข่าวที่เราเห็นที่เป็นความขัดแย้งที่ชัดเจน เช่นข่าวอะไรบ้างเอ่ย
ข่าวรัสเซียยูเครน
ข่าวรัสเซียกับยูเครนค่ะ
เก่งมากเลย ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งที่มันเป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศเนี้ย ระหว่างรัสเซียและยูเครนเนี่ย มันเป็นความขัดแย้งของสองประเทศถูกไหมแต่ถามว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยของเราอยู่ไกลมากเลย เราได้รับผลกระทบไหมคะลูก เราได้รับผลกระทบไหม
ได้รับค่ะ
ได้รับผลกระทบไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
เช่นอะไรบ้างที่เราได้รับผลกระทบ เช่นอะไรบ้างเอ่ย
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ
อ๋อเศรษฐกิจไม่ดีน้ำมันเป็นยังไง เราเห็นทุกวันนี้เด่นชัดมากเลยน้ำมันทำไมคะ
แพง
น้ำมันราคา
ราคา
มาก
แพง
สูง
ขึ้น
ค่ะ
มาก ทีนี้พอน้ำมันราคาสูงราคาทองสูง มันก็ส่งผลต่อราคาอะไรด้วย ราคาสินค้า ค่าครองชีพของเราก็ทำไมขึ้นด้วยคะ ก็สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดผลกระทบแค่2ประเทศถูกไหมเขาตีกัน2ประเทศแต่ผลกระทบมันขยายวงกว้างไปทั่วโลกเลยเนาะซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เรามาดูซิเราจะเรียนในเนื้อหาของอะไรเอ่ยนะคะ เราจะเรียนในเนื้อหาเกี่ยวกับความขัดแย้งและความร่วมมือของโลก เรามาดูซิบุคคลสำคัญเหล่านี้เรารู้จักกันบ้างหรือเปล่านะบุคคลคนนี้นี่คนนี้เคยเห็นไหมคะ เขาคืออาร์คดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์นะคะ เป็นมกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี ซึ่งถือได้ว่าเป็นชนวนที่สำคัญที่เกิดสงครามโลกครั้งที่ 1บุคคลคนนี้เคยเจอไหม เบนิโตมุสโสลินีนะคะ เบนิโตมุสโสลินีเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองชาวอิตาลี และก็เป็นนักเขียนข่าวที่เป็นผู้นำของพรรคชาตินิยมฟาสซิสต์ เขาได้ขึ้นปกครองอิตาลีในฐานะนายกรัฐมนตรี และก็มีบทบาทสำคัญที่นำอิตาลีก้าวร่วมเข้าสู่สงครามด้วยนะคะ บุคคลต่อมาเรามาดูบุคคลต่อมาเนาะอดอล์ฟฮิตเลอร์นี่อดอล์ฟฮิตเลอร์อดอล์ฟฮิตเลอร์นะคะเขาเป็นนักการเมือง ชาวเยอรมันซึ่งมีเชื้อชาติออสเตรียนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรคที่มีชื่อว่าพรรคนาซีของเยอรมัน ฮิตเลอร์เนี่ยถือได้ว่าในยุคของเขาเขาเป็นผู้นำสูงสุดนะคะ มีการสั่งสมกองกำลังทหาร และเขายังยึดดินแดนต่างๆ ซึ่งนักเรียนดูคำว่ายึดดินแดนต่างๆ ในช่วงนี้เองอดอล์ฟฮิตเลอร์เขายึดบริเวณดินแดนของยุโรป วลาดิเมียร์เลนินนะคะ เขาเป็นนักปฏิวัติลัทธิมาร์กเป็นนักการเมือง เป็นนักทฤษฎีชาวรัสเซีย ดำรงตำแหน่งนะคะ เป็นหัวหน้ารัฐบาลในฐานะผู้ก่อตั้งเลยนะคะ ผู้ก่อตั้งและเป็นประมุขคนแรกของรัสเซีย นี่เป็นตัวละครสำคัญต่างๆ ที่นักเรียนเห็นนะคะ ที่ครูพรยกตัวอย่างขึ้นมาที่ทำให้โลกของเราก้าวเข้าสู่ความขัดแย้งเนาะ ความขัดแย้ง ในคริสตศตวรรษที่ 20 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน หัวข้อวันนี้เรามาดู เราจะมาเรียนในหัวข้อสงครามโลกครั้งที่ 1 นะคะ สงครามโลกครั้งที่ 1 ภาษาอังกฤษคือ World War One แต่สงครามครั้งนี้เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านักเรียนดู เขาเรียกอย่างหนึ่งว่ามหาสงคราม นี้เรามาดูนิดหนึ่ง ประเทศที่เข้าร่วมสงครามนั่นหมายความว่าครูกำลังจะบอกว่าโลกของเราตอนนี้ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นสองฝ่าย ฝ่ายแรกคือฝ่ายพันธมิตรสามเส้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของมหาอำนาจกลางนะคะ มหาอำนาจกลางประกอบไปด้วยนักเรียนดูนะ ประเทศมหาอำนาจที่เข้ามา เป็นพันธมิตรเดียวกันกับฝ่ายมหาอำนาจกลางคือหนึ่งเลยออสเตรียฮังการี เห็นไหมคะสอง เยอรมันสามนี่คืออะไรตุรกีนะคะกับฝ่ายที่สอง นะต้องปะทะกัน vs ฝ่ายที่สองคือฝ่ายสัมพันธมิตร ฝ่ายสัมพันธมิตรประกอบไปด้วย 1 สหราชอาณาจักร 2 ใครคะฝรั่งเศสและ 3 คือรัสเซียซึ่งต่อมาเป็นสหภาพโซเวียตมาดูวิกฤตการณ์ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1วิกฤตการณ์สุดท้ายนี้ครูดอกจันไว้เลยนะคะเพราะเป็นวิกฤตการณ์ที่เป็นเหตุผลสำคัญที่เป็นนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูชนวนของสงครามโลกครั้งที่ 1นะคะชนวนของสงครามเลยนะคะก็คือเหตุการณ์ลอบปลงพระชนอาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์เห็นไหมจากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นมกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีและพระชายาถูกลอบปลงพระชนขณะเสด็จเยือนกรุงซาราเยโวเมืองหลวงของแคว้นบอสเนียในวันที่ 28 มิถุนายนคริสตศักราช 1914 เห็นไหมคะนักเรียนดูเหตุการณ์ของการถูกลอบปลงพระชนไปตรงกับ จุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยต่อมาเรามาดูสาเหตุของสงคราม สาเหตุของสงครามมีอยู่ด้วยกัน 4 ประการนะคะ หนึ่งเลยก็คือการแสวงหาอาณานิคมนักเรียนดูการแสวงหาอาณานิคมในยุคอะไรมันเกิดขึ้นในยุคจักรวรรดินิยมหรือเราเรียกในยุคนี้ว่าลัทธิจักรวรรดินิยม สาเหตุที่2ค่ะปัญหาเชื้อชาติในคาบสมุทรบอลข่านโดยเฉพาะชาวสลาฟ ต่อมาเหตุผลที่3เลยสาเหตุที่3ความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจเพื่อแย่งชิงความเป็นผู้นำและผลประโยชน์ของชาติตนเองอันนี้ก็เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศมหาอำนาจเช่นเดียวกันการแบ่ง แบ่งอะไรแบ่งชาติมหาอำนาจออกเป็นสองฝ่ายเห็นไหมประเทศมหาอำนาจแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนทำไมต้องแบ่งฉันหวาดระแวงฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นฉันต้องหาพันธมิตรความขัดแย้งทางการเมืองเกิดการแสวงหาพันธมิตรพันธมิตรคือการหาพรรคพวกของตัวเองให้มากที่สุดโลกแบ่งออกเป็นณขณะนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสองฝ่ายเลยในช่วงนี้คือ1กลุ่มสนธิสัญญาไตรภาคีไตรแปลว่าอะไรแปลว่า3นะคะกับ2กลุ่มสนธิสัญญาพันธมิตรไตรภาคีนี่เป็น4เหตุผลสำคัญเป็นสาเหตุที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่1การรบในสงครามโลกครั้งที่1ลักษณะการรบนักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นสงครามในสนามเพลาะนี่สนามเพลาะคืออะไรนักเรียนดูในภาพที่ครูประรสให้นะคะเป็นลักษณะการขุด แนวยาวเลยนะคะเป็นเหมือนแนวกำบังข้าศึกเข้ามาโจมตีซึ่งด้านหน้าเห็นไหมเอ่ยด้านหน้าเขาก็จะมีแนวลวดหนามกั้นนะคะกั้นข้าศึกเข้ามาโจมตีเพราะฉะนั้นในบริเวณของสนามเพลาะเนี่ยก็จะเป็นทั้งบริเวณที่หลบกระสุนของฝ่ายตรงข้ามของข้าศึกแล้วก็เป็นที่อะไรด้วยที่หลับที่นอนอยู่ในบริเวณตรงนี้นะคะทหารจะต้องอยู่ในบริเวณตรงนี้ซึ่งเขาทำสงครามกันในบริเวณของทวีปยุโรปค่ะซึ่งในการรบครั้งนี้มีการแข่งขันกันประดิษฐ์นะทั้งสองฝ่ายเนี่ยแน่นอนเขาจะต้องสั่งสมอาวุธสร้างยุทโธปกรณ์ที่มันนำสมัยที่มันสามารถทำลายล้างได้ค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะเขาจึงมีอาวุธใหม่ๆที่เอามาทำในสงครามเช่นอะไรบ้างเช่นเครื่องบินต่อสู้รถถังหุ้มเกราะเรือดำน้ำ ปืนกลและก็มีอะไรอีกคะ แก๊สพิษไหนเรียนรู้ความเสียหาย4 ปีที่ทำสงครามกัน ทหารเสียชีวิตจากสงคราม13 ล้านคน บาดเจ็บ20 ล้านคน เนาะ2พลเรือนเสียชีวิตอีกประมาณกี่คนเรามาดูนะ9 ล้านคนและอีก9 ล้านคนเนี่ยเสียชีวิตโดยตรงเลยนะคะในสงคราม3ทรัพย์สินที่เสียหายจากสงครามในประเทศต่างๆรวมกันเป็นมูลค่า300,000 ล้านดอลลาร์ในขณะนั้นนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมูลค่ามหาศาลมากเลย ดีเลยค่ะจากที่เคยรุ่งเรืองนักเรียนจะเห็นได้ว่าในสงครามโลกครั้งที่1สิ้นสุดลงผู้ที่เป็นฝ่ายแพ้คือฝ่ายอำนาจกลางเนาะผลของสงคราม ที่เกิดขึ้น หลังจากสงครามโลกครั้งที่1ยุติลงมันเกิดการจัดตั้งองค์การขึ้นมานักเรียนคือดูองค์การนี้เขาเรียกว่าองค์การสันนิบาตชาติองค์การสันนิบาตชาติโดยตัวตั้งตัวตีก็คือสหรัฐอเมริกาเพราะตะกี้ครูพรบอกว่าชาติมหาอำนาจต่างๆในล่มสลายลงละมันก็เลยทำให้อเมริกาลุกขึ้นมาเพื่อพยายามที่จะหาความสงบสุขให้กับโลกใบนี้ องค์การนี้จัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อทำหน้าที่ประสานผลประโยชน์และแก้ไขนะนักเรียนดูตรงนี้ประสานผลประโยชน์และแก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะซึ่งประเทศขึ้นใหม่ในยุโรปตะวันออกขึ้นอีก7ประเทศประกอบไปด้วยนักเรียนดูนะ1เลยค่ะเชโกสโลวาเกีย2โปแลนด์3อะไรฮังการี4บัลแกเรียบัลแกเรีย5โรมาเนีย6แอลเบเนียและสุดท้ายเลยคือ ยูโกสโลวาเกียนะคะนี่คือ7ประเทศที่เกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่1เสร็จสิ้นลง ทีนี้จากที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยครูมีคำถามนะมีแบบทดสอบหลังเรียน จะต้องช่วยกันนะตัวนี้นะแบบทดสอบหลังเรียนเรื่องสงครามโลกครั้งที่1เรามาทบทวนความรู้หลังเรียนกันนะคะ ข้อแรกเลย ใครตอบได้ตอบนะครูพรรณมีคะแนนให้นะเหตุการณ์
งองู
ยังรอก่อนเหตุการณ์ใดเป็นชนวนเหตุของสงครามโลกครั้งที่1เอ่ย มีใครตอบได้บ้าง1เศรษฐกิจตกต่ำมากในทั่วยุโรป2การโจมตีอ่าวจอดเรือของเยอรมนี3การเข้ายึดครองแคว้นอัลซาสลอเรนของฝรั่งเศสและสุดท้ายเลยเหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์ ข้อนี้ใครตอบได้เอ่ย แจ้งชื่อครูมาได้เลย
งองู
งองู
งอ
พากามา
งู ใช่ไหมใครอีกคนนึง ใครอีกคนนึง ชวลิตาใช่ไหมเอ่ย ได้ไปคนละ3ดาวนี่3ดาวเรามาดูซิว่าคำตอบที่เพื่อนตอบเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าเรามาดูเป็นคำตอบที่ทำไมคะเยี่ยมยอดมากเลยถูกต้องนะคำตอบก็คือเหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีเรามาดูเหตุผลว่าทำไมถึงถูกต้อง เหตุการณ์ลอบปลงพระชนม์อาร์ชดุกฟรานซิสเฟอร์ดินานด์มกุฎราชกุมารแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีที่กรุงซาราเยโวแคว้นบอสเนียนะคะอยู่บริเวณของมันก็เลยทำให้ออสเตรียฮังการีเนี่ยต้องการปราบพวกสลาฟจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาก็มีปัญหาข้อพิพาทระหว่างพวกสลาฟอยู่แล้วที่อยู่ในบริเวณของเซอร์เบียเขาก็เลยอ้างว่าเซอร์เบียเนี่ยอยู่เบื้องหลัง นี่ขออภัยนะเด็กๆอยู่ต้องยอยักษ์นะลูก อยู่เบื้องหลังซึ่งต่อมาประเทศมหาอำนาจต่างๆของทั้งสองฝ่ายก็เข้าหมายความช่วยเหลือนะคะจากนั้นสงครามมันก็เลยทำไมคะบานปลายขยายวงกว้างไปนั่นเองจนก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่1คำถามข้อแรกถูกต้องเก่งมากเลยข้อที่2นะคะปัจจัยใดที่ทำให้บรรดาประเทศมหาอำนาจมั่นใจกล้าที่จะตัดสินใจเปิดฉากสงครามโลกครั้งที่1ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน1เลยเศรษฐกิจชั้นดีมาก2ความมั่นคง3อุดมการณ์และ4ระบบพันธมิตร ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ตอบอะไรเอ่ยใครทราบบ้าง
ระบบพันธมิตรค่ะ
ระบบพันธมิตรพันธมิตรคนที่ตอบได้คือใคร ใครเอ่ย
ผกามาศค่ะ
ผกามาศเก่งมากนะคะผกามาศได้ไปอีกกี่ดาว3ดาวตอนนี้ผกามาศได้ไป6ดาวแล้วนะเรามาดูซิที่ผกามาศตอบเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าชวลิตาว่าไงเพื่อนตอบถูกไหม คำตอบก็คือถูกต้องเลยจ้ะระบบพันธมิตรนั่นเองประเทศมหาอำนาจต่างแข่งขันกันขยายอำนาจเพื่อความยิ่งใหญ่ของชาติตนเองนะคะแล้วก็ต่างแสวงหาพันธมิตรพูดง่ายๆคือหาพรรคพวกให้ได้มากที่สุดพอพวกตัวเองเพื่อนตัวเองมากก็ทำไมคะมีความมั่นใจกล้าที่จะตัดสินประกาศสงครามนั่นเอง
ถูกค่ะ
ต่อมาข้อต่อมา การรบในสงครามโลกครั้งที่1ส่วนใหญ่เป็นการรบที่เกิดขึ้นในบริเวณใด มีลักษณะเป็นยังไงก็ไก่สนามเพลาะขอไข่ทวีปแอฟริกาคอควายมหาสมุทรแอตแลนติกงองูแนวชายแดนของประเทศที่ร่วมสงคราม มีลักษณะเป็นยังไงคะสงครามโลกครั้งที่1
กอไก่
กอไก่ค่ะ
ชวลิตาตอบ กอไก่รุ่งทิพย์ว่าไงคะลูก
กอไก่
รุ่งทิพย์ตอบอะไรเอ่ย
ไม่ก็ว่ากอไก่ค่ะ
กอไก่มาดูคำตอบเนาะกามาศเพื่อนอาจจะตอบผิดก็ได้นะลูกนะ เรามาดูซิคำตอบใช่หรือเปล่าถูกต้องนะคะเยี่ยมไปเลยการรบในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยมีลักษณะเป็นสนามเพลาะนะคะจากภาพที่นักเรียนเห็นอันนี้ชัดเจนมากเลยเนาะมีการขุดเห็นไหมเป็นไงคะขุดแนวยาวเลยถูกไหมคะเป็นแนวยาวเหยียดตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะสร้างด้วยมีลวดหนามกั้นเห็นไหมมีลวดหนามกั้นตลอดเวลานะคะไว้ต้านทานข้าศึกเข้ามาโจมตีทหารก็จะอาศัยหลับนอนเห็นไหมมีทหารกำลังนอนอยู่บางคนก็กำลังรบอยู่กำลังสอดแนมอยู่เต็มไปหมดเลยอยู่ใต้ดินเพื่อหลบกระสุนปืนใหญ่นะคะนี่คือลักษณะการรบในสงครามโลกครั้งที่1เรามาดูข้อต่อมา องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศ ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่1ยุติลงมีการทำสนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งในสนธิสัญญาเนี้ยมันมีการระบุว่าจะต้องมีการจัดตั้งองค์การอะไรก็ไม่รู้เนาะขึ้นมานักเรียนคิดว่าองค์การอะไรกอไก่สันนิบาตชาติขอไข่สหประชาชาติคอควายยูเนสโกงองูการค้าโลกองค์การอะไรคะ
สันนิบาต
สันนิบาตชาติค่ะ
สันนิบาตชาติโอ้โหตอบกันเยอะอย่างนี้สงสัยได้ดาวคนละ3ดาวกันทุกคนแน่เลยเรามาดูซิคำตอบก็คือสันนิบาตชาติเยี่ยมมากค่ะองค์การสันนิบาตชาตินะคะพัฒนามาจากข้อเสนอหลักการ14ข้อของประธานาธิบดีวูดโรวินสันของอเมริกานั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดตั้งองค์การนี้ขึ้นมาเลยเพื่อทำหน้าที่ประสานผลประโยชน์แก้ไขข้อขัดแย้งระหว่างประเทศตลอดจนสร้างสันติภาพและความร่วมมือระหว่างชาติเพื่อป้องกันอะไรป้องกันไม่ให้เกิดสงครามขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองเนาะข้อสุดท้ายนะคะอาวุธยุทโธปกรณ์ใดไม่ได้เกิดในสงครามโลกครั้งที่1ไม่มีเลยนะก็ไก่รถถังมีไหมเอ่ยขอไข่เครื่องบินคอควายแก๊สพิษงองูปรมาณู คราวนี้ตอบอะไรเอ่ย ไม่มีเลยนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ปรมาณู
ตอบเลยคะ พกามาศพยักหน้าโอเคไหม
ปรมาณูแล้วกันค่ะ
ปรมาณูนะคะข้อนี้ได้คนละ3คะแนน3ดาว3ดาวดูคำตอบสิ ไม่ได้มีเลยนะคะเพราะในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยเราจะมีพวกแก๊สพิษรถถังเครื่องบิน ถูกไหมคะมีปืนไรเฟิลแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นระเบิดปรมาณูเนี่ยจะเริ่มเอามาใช้ เริ่มมีการพัฒนาและเอามาใช้ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่2นะคะเพราะฉะนั้นครั้งที่1ยังไม่มีเนาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ก็จะมีในลักษณะของแก๊สพิษระเบิดมือแบบนี้เป็นต้นนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เสร็จสิ้นวันนี้ได้ไปคนละหลายดาวเลยทีเดียวเนาะวันนี้ครูมีแบบฝึกพัฒนาทักษะนะคะเป็นใบงานที่1เรื่องของสงครามโลกครั้งที่1นะคะให้นักเรียนบันทึกความรู้ซึ่งครูพรจะส่งแบบเรียนสำเร็จรูปเข้าไปให้เราทบทวนเนื้อหาทำบันทึกแล้วเอาบันทึกที่เราใช้ในบทเรียนสำเร็จรูปเนี่ยนะคะมาบันทึกลงในใบงานชิ้นนี้ โอเคไหมซึ่งใบงานชิ้นนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วส่งเข้ามาใน ไลน์ในอัลบั้มของพวกเราให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาสรุปนะคะทั้งช่วงเวลาประเทศคู่ขัดแย้งระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรฝ่ายอำนาจกลางคือใครชนวนของสงครามโลกครั้งที่1สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่1และผลของสงครามโลกครั้งที่1โอเคไหมคะเนาะนักเรียนเห็นไหมตัวนี้ที่ครูพรรณพูดขึ้นมา เมื่อคุณและผมปลดปืนไรเฟิลและเครื่องมือแบบนี้ออกไปพวกเราจะกลายเป็นพี่น้องกัน อันนี้เป็นบทความของเอิร์ธมาเรียรอมาร์กนะคะเขาเป็นทหารผ่านศึกในสงครามโลกครั้งที่1นี่เป็นความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อสงครามเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า ในสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย หรือแม้แต่ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ มันส่งผลกระทบวงกว้างแล้วเราจะทำยังไงให้สงครามมันหาข้อยุติโดยปกติแล้วนะคะลักษณะของ การหาข้อยุติโดยจุดเริ่มต้นเลยเขาจะต้องมีการทำไมกันก่อนคุยกันก่อนถูกไหมคะคุยกันก่อนแต่ทีนี้เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุยกันก่อน แต่ทำไม คุยกันก่อนแต่ทำไมเขายังทำสงครามล่ะนั่นหมายความว่าการคุยกันมันหาอะไรไม่ได้ลูก มันอาจจะหา
หาข้อยุติไม่ได้หรอคะ
มันหาข้อยุติไม่ได้ถูกไหมเพราะมันหาข้อยุติไม่ได้มันก็เลยเป็นชนวนและก็เป็นสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่สงครามนะคะซึ่งครูเชื่อว่าทุกคนไม่อยากให้เกิดสงครามแน่เพราะผลกระทบที่เราเห็นเนี่ยเราประจักษ์แล้วเนาะว่าเราถึงแม้เราจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นเลย จบเนื้อหาในเรื่องของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย ห้ามลืมไปทบทวนนะคะ ห้ามลืมไปทบทวนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องในบทเรียนสำเร็จรูปที่ครูส่งเข้าไปนะคะ แล้วทำบันทึกลงในใบงานนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปร่วมกัน วันนี้เราเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ เท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งค่ะ
เก่งมาก
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง
ครั้งที่1นะคะ นี่เป็นครั้งที่1นะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาพูดความขัดแย้งที่มันเป็นผล นั่นหมายความว่าสงครามมันไม่ได้ยุติหรือจบลงอย่างจริงๆ มันจะต้องมีครั้งที่2และครั้งต่อไปเนาะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ